ครับ วันนี้พามาดู นี่ไม่ใช่ไอ้หญ้านะครับ ไม่ใช่ต้นหญ้านะ เป็นต้นบงครับ เกิดจากเมล็ดเขาแล้ว นี่ครับ ต้นแม่เขา คือต้นบงเขาเป็นดอกฮะ ออกดอก ปีนี้เขาออกดอก เขาจะตายฮะ พวกนี้ถ้าออกดอกแล้วจะตายฮะ แถวนี้เป็นดอกหมดเลยครับ สี่ห้ากอ เป็นดอกพร้อมกันเลย นี่คือเขาเกิดจากเมล็ดครับ เป็นต้น เหมือนต้นหญ้าฮะ เดี๋ยวถอนให้ดูนะ ถอนไม่ขึ้นฮะ นี่ครับ ต้นเล็กๆ เป็นต้นบงฮะ ต้นบงธรรมชาติฮะ คิดดูว่าถ้าเป็นธรรมชาติเขาจะเหลือรอดสักเท่าไหร่กันครับเนี่ย เยอะมากเลยฮะ ดู เต็มหมดเลยพื้นที่ฮะ ใต้ต้นแม่เขาเนี่ย นี่แค่กอเดียวนะฮะ ถัดไปนั่นก็มีฮะ แบบว่าเขาเกิดเยอะมากฮะ แต่เปอร์เซ็นต์รอดคงน้อยฮะ เพราะว่าข้างหลังนี่ก็อ้อยฮะ เขาคงไม่เอาไว้ฮะ นี่ครับ คิดว่าจะถอนไปนะครับ ไปเพาะลองดูฮะ เขาจะรอดหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ แต่ต้นเขาสวยนะเนี่ย รากเยอะ น่าลุ้นเหมือนกันครับ ไปลองใส่ถุงลองดู แต่ว่าแถวนี้ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่มีที่จะปลูก พื้นที่เราน้อย แล้วก็ธรรมชาติเขาก็ยังเหลือเยอะอยู่ฮะ หาไม่ยาก ให้ดูฮะ เยอะมากเลยครับนะครับ เป็นร้อยเป็นพันแล้วแถวนี้ ใครมีที่เยอะๆนะครับ ไปปลูก ปลูกให้เขาเป็นป่าธรรมชาติไป นี่ครับดูดอกครับ เขายังหล่นอยู่ครับยังไม่หมดครับ ยังร่วงอยู่ ครับ นี่หลังจากฝนตกมา สักอาทิตย์ได้สักอาทิตย์หนึ่ง เขาก็ แตกหน่อสวยงามนะครับ ดูครับโอ้สวยงามครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ให้ดูกันสั้นๆ เดี๋ยวจะ เอาไปใส่ถุงลองดูครับชำใส่ถุงลองดู สัก10 กว่าต้นก็พอแล้วครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ